สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปสำหรับการแจ้งเตือนกลุ่มเปราะบางนะครับถ้าท่านใดที่บัตรประจำตัวหมดอายุหรือกำลังจะหมดอายุก่อนวันที่เขาจะโอนเงินนะครับท่านจะไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น นะครับท่านวราวุธศิลปอาชานะครับรัฐมนตรีกระทรวงพมท่านได้แจ้งเตือนไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่บัตรประจำตัวหมดอายุนะครับก็มาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับจะต้องทำอะไรที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ต้องใช้เอกสารอะไรนะครับท่านใดที่มีปัญหาอยู่ก็ให้ไวเลยนะครับเพราะว่าเขากำลังจะโอนเงินไม่กี่วันนี้แล้วนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่แปดกันยายนหกเจ็ดนะครับเงินดิจิทัลกลุ่มเปราะบางถ้าบัตรประจำตัวหมดอายุเอกสารที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างเพื่อรับเงินสด หนึ่งหมื่น หลังชัดเจนแล้วว่าจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัลกลุ่มเปราะบางล่าสุดท็อปวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้โพสต์ข้อความว่าดิจิทัลวอลเล็ตกำลังจะเดินต่อฝากย้ำกันอีกครั้งสำหรับพี่น้องคนพิการอย่าลืมต่อบัตรประจำตัวคนพิการเพื่อรับสิทธิ์แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้บรรจุนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ถูกบรรจุอยู่ในวาระแถลงนโยบายแล้วโดยการแถลงนโยบายในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นี่นะครับท่านท็อปวราวุธศิลปอาชานะครับรัฐมนตรีกระทรวงพมท่านได้โพสต์ไว้นะครับสำหรับประเด็นนี้นะครับถ้าท่านรัฐมนตรีไม่ได้โพสต์ไว้นี่ก็อาจจะไม่มีใครรู้นะครับว่าบัตรประจำตัวคนพิการขาดไม่ได้นะครับถ้าขาดปุ๊บเขาไม่โอนให้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทเพราะฉะนั้นท่านใดกำลังมีปัญหาตรงนี้อยู่ให้รีบด่วนๆเลยนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับถ้าท่านพลาดรอบนี้ไปนะครับก็อาจจะต้องรออีกเป็นเดือนนะครับกว่าเขาจะโอนให้รอบถัดไปนะครับเงินดิจิทัลกลุ่มเปราะบางเมื่อสมุดประจำตัวคนพิการหมดอายุคนพิการจะต้องดำเนินการต่ออายุสมุดประจำตัวคนพิการซึ่งหลักฐานในการต่ออายุสมุดหรือบัตรประจำตัวคนพิการมีดังนี้หลักฐานที่ใช้ในการต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการนี่นะครับเอกสารที่ต้องใช้ก็คือบัตรประชาชนของผู้พิการนะครับแล้วก็ทะเบียนบ้านของคนพิการต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายคนพิการขนาดหนึ่งนิ้วถ่ายมาแล้วไม่เกินหกเดือนจำนวนสองรูปในกรณีที่คนพิการไม่ได้มายื่นคำขอด้วยตนเองต่อมาก็จะเป็นบัตรประจำตัวคนพิการฉบับจริงนะครับหลักฐานของผู้ดูแลคนพิการคนเดิมบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ดูแลคนพิการต่อมาก็จะเป็นทะเบียนบ้านของผู้ดูแลคนพิการหนังสือมอบอำนาจจากคนพิการหากคนพิการไม่ได้มาติดต่อด้วยตนเองก็ต้องมอบอำนาจไปนะครับดาวน์โหลดจากเว็บไซต์พกและไม่ต้องติดอากรสแตมป์จำนวนหนึ่งฉบับหมายเหตุเอกสารรับรองความพิการเจ้าหน้าที่ออกบัตรสามารถร้องขอเพิ่มเติมได้ตามดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่สำหรับสมุดหรือบัตรประจำตัวคนพิการจะมีอายุแปดปีนับจากวันออกสมุดหรือบัตรประจำตัวคนพิการสำหรับสถานที่ออกบัตรประจำตัวกลุ่มเปราะบางจะมีดังนี้หนึ่งนะครับกรุงเทพมหานครให้ยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการและออกบัตรประจำตัวคนพิการได้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานครกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หนึ่งจุดสอง นะครับโรงพยาบาลสิรินธร หนึ่งจุดสาม โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน หนึ่งจุดสี่ สถาบันราชานุกูล หนึ่งจุดห้า โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี หนึ่งจุดหก โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วงเล็บวัดไร่ขิงนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด โรงพยาบาลพระรามสอง สำหรับต่างจังหวัดนะครับให้ยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการและออกบัตรประจำตัวคนพิการได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือศูนย์บริการคนพิการระดับจังหวัดกลุ่มเปราะบางจะได้รับเงินวันไหนมีใครบ้างกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมีจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคนแบ่งเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านรายอีกกลุ่มที่จะได้รับก็คือกลุ่มผู้พิการนะครับจำนวนหนึ่งล้านรายที่กำลังมีประเด็นอยู่นี้นะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตามข่าวก็ไม่ได้บอกว่าถ้าบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุจะได้รับเงินหรือไม่สำหรับประเด็นนี้นะครับผมมองแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับถ้าบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุนะครับเพราะว่าคนไทยมันก็ยังเป็นคนไทยอยู่นั่นเองนะครับแม้บัตรจะหมดอายุนะครับหรือถ้าอายุเกินสิบหกปีบัตรหมดอายุมันก็ยังเกิน สิบหก ปีอยู่ดีนะครับสำหรับประเด็นนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับถ้าท่านไม่มีบัตรคนพิการเขาก็จะไม่โอนเงินให้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทจนกว่าท่านจะไปทำบัตรผู้พิการให้เสร็จเรียบร้อยนะครับกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ที่มานะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วันนี้นะครับผมมีข่าวสำคัญสุดๆเลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังรอเงิน หนึ่งหมื่น Digital Wallet อยู่นะครับข้อมูลของผมในวันนี้นะครับก็คือรัฐบาลจะแบ่งการโอนให้กับประชาชนคนไทยนะครับเป็นสามกลุ่มและสำหรับการแบ่งกลุ่มนี้นะครับสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือรัฐบาลจะโอนเงินให้กลุ่มแรกนะครับเดือนกันยายนกลุ่มสองจะโอนเดือนตุลานะครับแล้วถ้าใครเป็นกลุ่มสามนะครับจะได้รับเงินในเดือนธันวานะครับช้าไปอีกสองเดือนนะครับรวมทั้งการโอนก็มีปัญหาอีกเช่นกันนะครับก็คือถ้าเป็นกลุ่มแรกจะได้รับเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น ชัวร์ๆนะครับได้แน่ๆแต่ถ้าเป็นกลุ่มสองนะครับจะได้รับเป็นเงินสดแค่ ห้าพัน นะครับอีก ห้าพัน ต้องไปลุ้นนะครับส่วนถ้าเป็นกลุ่มสามนะครับแย่ที่สุดอาจจะไม่ได้รับเงินสดเลยก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ไม่อยากอยู่กลุ่มสามนะครับก็มาดูกันนะครับสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายๆนะครับเรียกว่าถ้าใครดูคลิปผมคลิปนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น อัปเดตล่าสุด Digital Wallet ใกล้ปิดลงทะเบียนแจกล็อตแรกกลุ่มเปราะบาง ยี่สิบ กันยายนใครยังไม่ลงทะเบียนรีบเลยผ่านแอปทางรัฐชัดเจนแล้วสำหรับโครงการ Digital Wallet เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีประกาศเดินหน้าต่อแน่นอนโดยเตรียมแจกในส่วนของกลุ่มเปราะบางก่อนคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มผู้พิการซึ่งรวมแล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านคนก่อนก่อนจะแจกต่อในกลุ่มของบุคคลทั่วไปที่ลงทะเบียนไว้ล่าสุดมีความชัดเจนจากนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ออกมาเปิดเผยว่ารัฐบาลจะดำเนินการแจกให้กับกลุ่มเปราะบางคาดว่าจะโอนเงินได้ในช่วงวันที่ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไป ส่วนรายละเอียดอื่นๆจะต้องรอนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้และนี่นะครับเป็นคำพูดของนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะครับท่านพูดไว้แบบนี้นะครับก็คือรัฐบาลจะโอนเงิน หนึ่งหมื่น ให้กลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มแรกน่าจะสักช่วงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นี่นะครับท่านใช้คำว่าน่าจะนะครับต้องรอลุ้นเอานะครับทั้งนี้กลุ่มดังกล่าวมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามจุดห้า ล้านคนส่วนผู้พิการนั้นมีอยู่ สองจุดสอง ล้านคนแต่บางคนก็อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ด้วยซึ่งจะต้องตัดออกให้ข้อมูลซ้ำซ้อนกันก็น่าจะเหลือ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนายพิชัยกล่าวนี่นะครับถ้านับจริงๆนะครับกลุ่มบัตรคนจนนะครับจะมี สิบสามจุดห้า ล้านคนนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการมี สองจุดสอง ล้านนะครับรวมกันเป็น สิบห้าจุดเจ็ด ล้านนะครับแต่ปรากฏว่ามีท่านผู้พิการจำนวนประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับมีบัตรคนจนด้วยเขาก็เลยตัดสิทธิ์ในส่วนของผู้พิการที่มีบัตรคนจนออกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือผู้พิการที่ไม่มีบัตรคนจนอยู่หนึ่งล้านคนนะครับจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของผู้พิการนะครับส่วนถ้าผู้พิการที่มีบัตรคนจนอยู่แล้วก็ไปได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจนนะครับจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับสำหรับโครงการ Digital Wallet เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะปิดลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามกำหนดการเช่นเดิมโดยตอนนี้มีผู้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้ว สามสิบสอง ล้านคนจากนั้นจะเปิดให้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนใครที่ยังไม่ลงทะเบียนยังมีเวลาเหลืออีกถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นี่นะครับในขณะที่ผมทำคลิปนี้อยู่ก็เหลืออีกประมาณ ห้า วันเท่านั้นนะครับวิธีลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปทางรัฐก่อนอื่นก็คือให้ดาวน์โหลดแอปทางรัฐเปิดแอปทางรัฐแล้วก็เลือกสมัครสมาชิกสแกนบัตรประชาชนและใบหน้าของผู้ใช้งานระบุบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านเพื่อเริ่มใช้งานใช้งานบริการจากภาครัฐได้ทันทีและนี่นะครับมาถึงข้อมูลที่สำคัญสุดๆณเวลานี้เลยนะครับก็คือโดยกลุ่มแรกนะครับจะได้เงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทใช้เงินก่อนกันยายนนี้เริ่มโอน ยี่สิบ กันยายน หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับที่ท่านรัฐมนตรีบอกน่าจะนะครับแต่เอาง่ายๆนะครับถ้า ยี่สิบ ไม่โอนนะครับอย่างช้าสุดเลยนะครับจะต้องไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด นะครับอันนี้เป็นเส้นตายเลยนะครับเกินกว่าตรงนี้ไม่ได้นะครับเรียกว่าถ้าเกินอาจจะมีคนติดคุกติดตารางกันเลยนะครับเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะครับก็คือประมาณ ยี่สิบ นะครับถ้าไม่ได้จริงๆก็คือไม่มีทางเกินวันที่ สามสิบ กันยายนอย่างแน่นอนนะครับกลุ่มที่จะได้รับกลุ่มตรงนี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสองก็คือผู้พิการที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะว่าถ้าผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับตามสิทธิ์ของกลุ่มหนึ่งนี้นะครับก็คือกลุ่มผู้มีบัตรคนจนนั่นเองนะครับทั้งสองกลุ่มนี้นะครับจะได้รับเป็นเงินสดทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเงินตรงนี้นะครับเรียกว่ารัฐบาลจะไม่ห้ามแล้วนะครับท่านจะเอาไปใช้ซื้ออะไรก็ได้นะครับไม่มีข้อห้ามทั้งสิ้นรวมทั้งจะเอาไปใช้ในต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือเอาไปใช้อะไรก็แล้วแต่ทั่วประเทศนะครับได้หมดซื้อสินค้าออนไลน์อะไรก็ได้นะครับเรียกว่าสบายสุดสะดวกสุดนะครับถือว่าเป็นโชคดีของกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มที่สองที่จะได้รับเงินในโครงการ Digital Wallet เขาบอกว่าจะโอนให้ในเดือนตุลาคม สองพันห้ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกลุ่มสองนี้ก็คือกลุ่มบุคคลทั่วไปที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการไว้ผ่านช่องทางแอปทางรัฐซึ่งกำลังจะปิดลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่นะครับขอย้ำเลยนะครับยังเหลือเวลาอีกห้าวันนะครับถ้าท่านใดดูมาถึงตรงนี้นะครับถ้าท่านไม่ลงทะเบียนแล้วก็รอให้มันเลยสิบห้าไปนะครับท่านจะไปอยู่ในกลุ่มสามนะครับต้องถือว่าโชคร้ายเลยนะครับเพราะว่ากลุ่มสองนี้นะครับจะได้รับเป็นเงินสดแน่ๆนะครับ ห้าพัน บาทส่วนอีก ห้าพัน บาทนะครับก็ต้องลุ้นว่ารัฐบาลจะทำระบบเสร็จหรือยังนะครับถ้ารัฐบาลทำระบบไม่เสร็จตอนที่เขาโอนรอบสองนะครับเขาก็จะโอนให้เป็นเงินสดแต่ถ้าเขาทำระบบเสร็จแล้วเขาก็จะโอนให้เป็นเงินดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มสองนี้ได้รับแน่ๆก็คือเงินสด ห้าพัน นะครับและนี้นะครับถ้าท่านใดที่ไม่ลงทะเบียนในวันที่สิบห้านะครับปล่อยให้ล่วงเลยไปนะครับท่านจะไปอยู่ในกลุ่มสามนะครับจะได้รับเงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มทั่วไปที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการซึ่งจะเปิดลงทะเบียนในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจะเรียกง่ายๆก็คือกลุ่มนี้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับหรือเรียกว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับโดยเงินที่ท่านจะได้รับนะครับตอนนี้บอกได้เลยว่าเงินสด ห้าพัน ก็ยังต้องลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่อยู่ในกลุ่มสามนะครับท่านอาจจะไม่ได้รับเงินสดแม้แต่บาทเดียวนะครับเรียกว่าท่านอาจจะได้รับ ห้าพัน นี้เป็นดิจิทัลนะครับแล้วก็จะได้รับ ห้าพัน หลังก็เป็นดิจิทัลนะครับรวมแล้วก็จะได้รับเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตทั้งหมื่นบาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ทางเดียวนะครับถ้าท่านใดไม่อยากอยู่กลุ่มสามก็คือลงทะเบียนในแอปทางรัฐนะครับห้ามเกินวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็ดขาดนะครับถ้าเกินเมื่อไหร่ท่านก็จะตกมาอยู่กลุ่มสามนะครับเรียกว่าโชคร้ายสุดๆ